และนี่ก็คือชุดสาธิตการเปรียบเทียบระหว่างหลอดไฟฟ้าและบัลลาสต์ค่ะ เป็นการเปรียบเทียบระหว่างหลอดไฟฟ้าที่มีประสิทธิภาพสูง หรือแบบประหยัดไฟ กับหลอดไฟฟ้าแบบธรรมดาค่ะ ซึ่งจะทำการทดลองดังนี้ หนึ่ง เปรียบเทียบบัลลาสต์ระหว่างหลอดเผาไหม้เบอร์ห้าและหลอดเผาเดิมค่ะ จะเห็นว่าหลอดเผาไหม้เบอร์ห้าจะใช้ไฟประมาณ สิบเจ็ด วัตต์ค่ะ และหลอดเผาเดิมจะใช้ไฟประมาณ ยี่สิบเจ็ด วัตต์ค่ะ จะเห็นว่าหลอดเผาไหม้เบอร์ห้าจะใช้ไฟน้อยกว่าหลอดเผาเดิมมากค่ะ ถ้าเราทุกคนหันมาใช้หลอดเผาไหม้เบอร์ห้าก็จะช่วยลดพลังงานไฟฟ้าภายในบ้าน และจะช่วยลดการเกิดภาวะโลกร้อนได้ค่ะ ต่อไปเราจะมาเปรียบเทียบระหว่างหลอดไส้ทังสเตน หกสิบ วัตต์ กับหลอดคอมแพคฟลูออเรสเซนต์กันนะคะ นี่คือหลอดไส้ทังสเตน หกสิบ วัตต์ และนี่คือหลอดคอมแพคฟลูออเรสเซนต์ขนาด สิบเอ็ด วัตต์ค่ะ จะเห็นว่าหลอดไส้ทังสเตน หกสิบ วัตต์ จะใช้ไฟประมาณ ห้าสิบเก้า วัตต์ค่ะ และหลอดคอมแพคฟลูออเรสเซนต์ขนาด สิบเอ็ด วัตต์ จะใช้ไฟประมาณ สิบเอ็ด วัตต์ค่ะ ต่อไปเราจะมาเปรียบเทียบระหว่างหลอดไส้ทังสเตน หกสิบ วัตต์ กับหลอดคอมแพคฟลูออเรสเซนต์ขนาด สิบสาม วัตต์กันนะคะ จะเห็นว่าหลอดไส้ทังสเตน หกสิบ วัตต์ จะใช้ไฟประมาณ ห้าสิบเก้า วัตต์ และหลอดคอมแพคฟลูออเรสเซนต์ขนาด สิบสาม วัตต์ จะใช้ไฟประมาณ สิบห้า วัตต์ค่ะ ถ้าเราเปรียบเทียบระหว่างหลอดประหยัดไฟทั้งสามหลอด กับหลอดไส้ทังสเตน หนึ่ง หลอดค่ะ ก็จะเห็นว่าหลอดประหยัดไฟทั้งสามหลอดจะใช้ไฟประมาณ สี่สิบสี่ วัตต์ค่ะ และหลอดไส้ทังสเตน หนึ่ง หลอดจะใช้ไฟประมาณ ห้าสิบเก้า วัตต์ค่ะ จะเห็นว่าหลอดประหยัดไฟทั้งสามหลอดจะใช้ไฟน้อยกว่าหลอดไส้ทังสเตน หกสิบ วัตต์ หนึ่ง หลอด สี่ เท่าค่ะ ดังนั้นเราจึงควรเปลี่ยนมาใช้หลอดประหยัดไฟเพื่อประหยัดค่าไฟฟ้าและช่วยลดพลังงานไฟฟ้าภายในบ้าน ถึงแม้ว่าราคาของหลอดประหยัดไฟจะมีราคาแพงกว่าหลอดไส้ธรรมดา แต่ในเวลาเพียงไม่นานเราก็จะสามารถประหยัดค่าไฟฟ้าได้มากกว่าราคาของหลอดที่ซื้อมาค่ะ ขอเชิญชมอุปกรณ์ชุดต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ